สวัสดีค่ะ Welcome to แบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยชวนทุกคนทำสาคูตะโก้ ก็จะมีไส้ข้าวโพด ไส้มันม่วง แล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีสาคู หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ปุ้ยใช้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า เจ็ดร้อย มิลลิลิตร หรือว่า เจ็ดร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็ใบเตย สี่ห้า ใบ ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำน้ำเปล่าลงไปในหม้อหรือว่าภาชนะที่เราจะนำมาต้มนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไปต้มเลยค่ะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ ให้ใบเตยมีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่เม็ดสาคูลงไปเลยค่ะ แล้วก็จัดการต้มจนเม็ดสาคูเขาสุกนะคะ ต้มจนสาคูพองตัวก็เอาใบเตยออกนะคะ วิธีการสังเกตว่าสาคูสุกหรือยังก็คือว่าสาคูเขาจะเป็นไตเล็กๆข้างในนะคะ ถ้าเกิดว่ายังเป็นไตใหญ่อยู่ก็คือยังไม่สุกนะคะ พอสาคูสุกแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปเลยค่ะ ต้องแน่ใจว่าสาคูสุกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสาคูยังไม่สุกแล้วใส่น้ำตาลลงไปเนี่ย น้ำตาลเขาจะรัดเม็ดสาคูทำให้เม็ดสาคูสุกยากนะคะ เราจะต้องต้มเป็นระยะเวลานานเกินไปค่ะ มันคนที่ก้นหม้อหรือว่าก้นภาชนะของเรานะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้ที่ก้นได้ค่ะ หลังจากที่สาคูเย็นตัวลงแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะแบ่งสาคูเป็นสามถ้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ปุ้ยมีท็อปปิ้งสามอย่างนะคะ ก็คือข้าวโพดหวานต้มสุกนะคะ แล้วก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ ที่ปุ้ยเตรียมไว้ แล้วก็จะเป็นมันม่วงนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากัน ปริมาณปุ้ยไม่ได้บอกนะคะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ แล้วก็มันม่วงค่ะ มันม่วงก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมานึ่งค่ะ ถ้าต้มเขาจะเละนะคะ ปุ้ยแนะนำให้นึ่งค่ะ ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ก่อน เราจะไปทำในขั้นตอนของตะโก้กันค่ะ ส่วนประกอบของตะโก้ก็จะมีน้ำเปล่า หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ กะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตร หรือว่า สี่ร้อย กรัม ปุ้ยใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แป้งมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวเจ้า สอง ช้อนโต๊ะ วันนี้เราจะไม่ใช้แป้งเท้ายายม่อมนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะหายากปุ้ยเลยปรับสูตรนะคะ นำแป้งมันใส่ลงไปในหม้อที่เราจะนำไปกวนนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ตามด้วยกะทิเราจะคนให้แป้งละลายไปพร้อมกับกะทิเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำไปตั้งไฟเขาก็จะไม่จับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็กวนง่ายนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ปุ้ยจะกวนด้วยไฟอ่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเรากวนไฟแรงเกินไปเนี่ย เหมือนเดิมค่ะ เขาจะไหม้ที่ก้นหม้อของเรานะคะ ถ้าไหม้แล้วก็คือจะเสียหมดหม้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็กวนแบบใจเย็นนะคะ กวนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเขาก็จะสุกแล้วค่ะ เราจะพักไว้นะคะ รูปแบบของตะโก้สาคูนะคะ เราก็ทำได้สองแบบค่ะ จะใส่สาคูลงไปก่อน หรือว่าจะใส่ตะโก้ลงไปก่อนก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดูทั้งสองแบบเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็ให้เพิ่มน้ำตาลไปอีกค่ะ ตามด้วยตะโก้ของเราเลยค่ะ ปุ้ยชอบทานตะโก้มากนะคะ ปุ้ยก็จะใส่ในส่วนของตะโก้เยอะกว่านะคะ เพื่อที่กลบความหวานของสาคูนะคะ เขาก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมพอดีค่ะ จริงๆแล้วสูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะคะ แต่ปุ้ยลดอัตราส่วนลงมาเพื่อให้เหมาะสมกับคนที่ทำทานนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะทำขายก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะบอกอัตราส่วนที่เพิ่มสำหรับทำขายให้ค่ะ เราก็จะตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงาม โดยการใส่ไส้สาคูของเราไปที่หน้าแบบนี้นะคะ เขาก็จะดูหน้าตาน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนถ้วยนี้นะคะ ปุ้ยก็จะนำตะโก้ไว้ข้างล่าง แล้วก็นำสาคูทั้งสามไส้ของเรานะคะ ไว้ข้างบนค่ะ ก็จะน่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ วัตถุดิบหาง่ายแล้วก็ทำง่ายมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ